สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกนะคะ มื้อนี้นกกลับมานั่งเว้าในโรงเรือนดอกไม้พ่อใหญ่คือเก่าเนาะจ้ะ นกกะมาเรียนหนังสือนำ ตานกก็ดีแล้ว เริ่มดีแล้วจ้ะ เริ่มเรียนหนังสือได้ละ นกขึ้นหัวข้อไว้ว่า นกมาอยู่นี่ ฝรั่งให้กินข้าว บังคับให้กินข้าวเวลาเดียวนะจ๊ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมันนะจ๊ะ คือนกเป็นคนที่อ้วนไว เป็นคนที่อ้วนไว น้ำหนักขึ้นไวมากเลย อยู่เมืองไทยเฮากินข้าวสามเวลาเนาะจ้ะ แต่มาอยู่นี่นกกะ ใหม่ๆ นกก็กินข้าวสามเวลาคือกัน แล้วมันเฮ็ดให้นกอ้วนขึ้น น้ำหนักขึ้นมากเลย บัดทีนี้มันก็เลยมีปัญหาทางบิ๊กๆ <laughs> พ่อใหญ่ลาวเลยบอกว่า ข้อยต้องการเมียจ่อย บ่ต้องการเมียอ้วน ว่าซั่น ลาวก็เลยไปซื้อฮูลาฮูป สั่งฮูลาฮูปมาให้นะจ๊ะ ก็มาออกกำลังกายจนน้ำหนักนกลดลง 5 กิโลแล้ว บัดทีนี้ลาวก็เลยให้ปรับเปลี่ยนการกินใหม่ เพราะว่าลาวก็บอกว่าเหตุผลของลาวคือ หนึ่ง ลาวบ่อยากได้เมียอ้วน สอง คือเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว เจ้ามาอยู่บ้านซื่อๆ แล้ว เจ้าบ่จำเป็นต้องกินข้าวสามเวลาจั่งซี้นะจ๊ะ มันเฮ็ดให้อ้วนไว เอาไปเอามาก็เลยมานั่งจับเข่าคุยกันเว้ากันนะจ๊ะว่า พ่อใหญ่ลาวก็เลยว่าเจ้าต้องกินข้าวส่ำนั้นส่ำนี้เนาะ ลาวเลยให้นกกินข้าวเวลาเดียวนะจ๊ะ คือมื้อเที่ยง เจ้าสิกินอิหยังก็ตาม กินมื้อเที่ยงมื้อเดียวเนาะจ๊ะ ตอนเช้ากับตอนแลงคือให้นกกินโยเกิร์ตกับขนมปังนะจ๊ะ ลาวสิบ่ให้กินข้าวเลย ลาวบอกว่าอ้วนไว แต่ว่าก็ต้อง ตอนแรกมันก็ทรมานอยู่จ้ะ เอาไปเอามานกก็ค่อยปรับค่อยเปลี่ยน นกก็กินผลไม้นำแหน่ เวลานกหิวนกก็มาย่างออกมากินอันโยเกิร์ต เวลาหิวๆ เนาะ <laughs> ยามมื้อคืนนะจ๊ะ ตอนแรกๆ ก็ลำบากอยู่ เพราะว่ามันต้องปรับเปลี่ยนการกิน การนอน การหยังหลายๆ อย่างซี้นะ แต่ว่าการกินนี่เรื่องใหญ่เนาะ เฮาต้องแบบว่าถ้าบ่เฮ็ดมันก็อ้วน ปกตินกก็เป็นคนรักษาหุ่นอยู่แล้วจั่งซี้นะ บ่อยากเจ้าของอ้วน เพราะว่ามันอึดอัดจั่งซี้นะ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของปวดหัวเข่า เป็นโรคปวดหัวเข่า มันก็เลยพยายามที่จะควบคุมน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา เอาไปเอามามันก็เลยได้กินข้าว คืออย่างพ่อใหญ่ว่าได้กินคาบเดียวนะจ๊ะ ได้กินเฉพาะมื้อเที่ยง เฉพาะมื้อเที่ยงนี่สิกินอิหยังกินได้หมดทุกอย่าง แล้วก็อาหารไทยลาวก็ให้ไปกิน ให้ไปซื้อทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละเทื่อ ปกตินกก็บ่ได้กินอิหยังเนาะ กินแต่ผัก นกก็ไปซื้อแต่ผักนี่ล่ะ <laughs> ซื้อแต่ผัก บัดทีนี้มันก็ลำบากหลายๆ อย่างอยู่ตอนแรก เอาไปเอามามันอยู่โตแล้วมันก็โอเคแน่ พ่อใหญ่ลาวก็บอกว่าการอ้วนแล้วมันบ่ดี มันมีโรคหลายหลายหลายอย่างซี้นะ นกก็เลยต้องปรับเปลี่ยนการกิน การหลายๆ อย่างที่มาอยู่นำเพิ่นต้องปรับเปลี่ยนหลายๆ อย่างเลย เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานคือเก่าแล้ว เราก็สามารถเฮ็ดได้ ตอนแรกก็สิลำบากแหน่หน่อยนึง แต่เอาไปเอามามันก็โอเค มันก็อยู่โต มันก็ดีสำหรับเฮานำ บ่แม่นว่าดีแต่สำหรับเพิ่นอยากได้เมียจ่อยเท่า มันก็เป็นสิ่งดีๆ ที่บางครั้งมันก็บ่ได้ถูกบังคับดอก บางครั้งเพิ่นก็หวังดีต่อเฮาจั่งซี้นะ เพราะพ่อใหญ่ลาวบอกว่า <laughs> ข้อยอยากใช้ชีวิตกับเจ้าไปโดนๆ บ่แม่นย้านพ่อใหญ่ตายก่อนเด้ เจ้าของย้านตายก่อนเพิ่น <laughs> เพราะคนไทยส่วนมากอายุบ่ยืนอยู่แล้วจั่งซี้นะ มันก็เลยพยายามรักษาแล้วก็เซฟตี้เจ้าของมากๆ เลย มันก็เป็นสิ่งดีที่เพิ่นใส่ใจสุขภาพเฮาเนาะจ้ะ มื้อนี้นกก็บ่มีหยังหลายดอก นกก็มาเว้าเรื่องที่นกพบปะหลายๆ อย่างเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนแหน่ เพราะว่าการใช้ชีวิตมันแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะ นกก็บ่ค่อยสบายดูจั่งซี้นะ นกก็ต้องเปลี่ยนหลายๆ อย่าง ปรับเปลี่ยนหลายๆ อย่าง เพราะว่าจากที่เฮาเคยกินอาหารรสจัด แล้วมากินอาหารรสจืดๆ เนาะจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ พ่อใหญ่ลาวบ่ให้กินพริกเนาะจ้ะ กินได้ทุกอย่างอยู่ พริกลาวก็บ่ให้กินเด้ แล้วนกก็เลยเป็นคนที่กินพริกบ่ได้ แล้วกิน มันบ่แม่นว่ากระแดะเด้ มันถูกบังคับ เพราะว่านกเป็นคนที่แบบนกเจ็บท้องดูมาใหม่ๆ นกกินพริกรสจัดจั่งซี้นะ แล้วบัดทีนี้เฮาเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วจั่งซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้นกต้องรักษาแบบ รักษายา ยาอยู่นี่มันก็แพงเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันทรมานไง นกก็เลยต้องปรับเปลี่ยนการกิน ปรับเปลี่ยนหลายๆ อย่างเลย กว่าจะอยู่โตนี่ก็คือกัน <laughs> ยากอยู่คือกัน เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ มื้อนี้นกมาทำคลิปสั้นๆ ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งจ้ะ บ๊ายบาย